สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องในกลุ่มทุกคนนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมวันนี้มาทำงานเครื่องบินนะครับ เป็น Pilatus นะครับผมตัวนี้เป็น พี ซี หก นะครับผมก็เป็นงาน เซตตัวลำนะครับ ทดสอบชุดไฟต่างๆ แล้วก็ติดตั้ง gyro gyro ตัวนี้เป็น gyro ที่มี GPS นะครับผมนะครับติดตั้งลงไปที่ตัวลำนะครับ gyro ที่มี GPS จะมีโหมด Return Home นะครับ สามารถบินแล้วบินเครื่องบินเนี่ยจะบินกลับมาหาเราตรงบริเวณที่เราเสียบแบตเตอรี่ขึ้นบินตรงนั้นนะครับ บินอยู่กลับมาบินอยู่ในบริเวณนั้น เอามาใช้ในเวลาที่ หลงบินไปไกลๆแล้วหลงหัวหางไม่รู้แล้วดีดสวิตช์แล้วบินกลับมาเองนะครับผมแล้วก็ใช้อีกในกรณีนึงก็คือเอาไว้ใช้โชว์เท่ๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับอ่ะลงมือกันได้นะครับรีโมทที่ใช้เป็น ไอ หก เอ็กซ์ นะครับผมนะครับลุยเลยครับผม ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวกล่อง GPS อยู่ด้านนอกลำนะครับ จะได้จับดาวเทียมได้ง่ายๆ แล้วก็ตัวกล่อง gyro อยู่ข้างใน อันนี้ก็จะเป็น flight mode นะครับ ใช้สวิตช์นี้ในการคุม อ่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่ตำแหน่งบนนะครับ ก็จะเป็นกล่อง gyro นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราขยับลำเสียง servo จะร้องนะครับผมก็คือ servo จะขยับช่วยกัน นี่ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะขยับตัวลำ ได้ดังใจของเราเวลาเราบินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือคันเร่ง โอเคสวิตช์นี้เป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับ เมื่อดึงลงนะครับจะเร่งไม่ออก โอเคครับ ส่วนโหมดต่อไปนะครับ สวิตช์กลางเป็นโหมด Gyro Off เมื่อดีดเข้ามาที่โหมดนี้เห็นไหมครับ จะไม่มีเสียง servo ขยับเวลาตัวลำขยับเคลื่อนที่นะครับผมก็จะคือเป็นโหมดที่บินด้วยมือตัวเองล้วนๆ ส่วนโหมดล่างนะครับ เป็นโหมด Return Home นะครับ Auto Pilot เมื่อดีดลงมาเสร็จใช่ไหมครับ ตัวลำจะบินวนกลับมาหาเราเองนะครับ ภายในเงื่อนไขคือต้องมีคันเร่ง สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับผม ถ้าคันเร่งต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคันเร่งเป็นศูนย์อย่างเงี้ย โหมดนี้จะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าคันเร่งเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเมื่อไหร่ตัวเครื่องนะครับใบพัดมอเตอร์จะหมุนแล้วเร่งตัวเอง แล้วก็ shoot shoot ลำขึ้นไปข้างบนฟ้าประมาณ สามสิบ เมตร แล้วก็บินวนกลับมาหาเรานะครับ การทำงานเป็นแบบนั้นนะครับผม ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง center ของคันชักทุกจุดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งทิศทางการกันของกล่องให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กล่อง gyro กันทิศทางถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เซตทิศทางที่ถูกต้องจะบินตก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย ขึ้นเป็นลง หางปัดซ้ายเป็นหางปัดขวา มันทำงานสลับกันหมด โอเคครับ อันอันนี้ต้องตั้งให้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ อ่า มาเล่น อาร์ ซี นะครับ ลำใหญ่นะครับผม พี ซี หก ลำเบิ่มเลยครับ Pilatus นะครับผม ลำนี้ใบพัดสามแฉกนะครับ ก็จะเหมือนเครื่องบินจริงนะครับ ใบพัดสามแฉกก็สวยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เวลาเล่นนะครับ ก็เสียบไฟแล้วรอจนกว่า จี พี เอส จะจับดาวเทียมได้ครบ แล้วเขาจะปล่อยสัญญาณมาที่ speed เพื่อให้เราคุมลำ ถ้าเกิดว่าเสียบแบตเตอรี่แล้วเราบังคับแต่ลำไม่ขยับไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเพราะว่ามันยังจับดาวเทียมได้ไม่ครบตามที่กล่องกำหนด เมื่อครบแล้วเราจะสามารถควบคุมลำได้ แค่นั้นเองครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็คือมีแกนที่ขยับผิดพลาดอยู่นะครับ สองแกนนะครับ ก็เซตตัวกล่องไจโรนะครับ ให้กันทิศทางถูกต้องแล้ว แล้วผมก็ตั้งชื่อเอาไว้นะครับ เป็น พี ซี หก นะครับผม เวลาเล่นจะได้ไม่หลงลำนะครับ เพราะว่ารีโมทตัวนี้มัน memo ได้ ยี่สิบ ลำนะครับ ก็ตั้งไว้ในลำที่สามนะครับ ลำที่สาม นี่ครับ โมเดล สาม ชื่อ พี ซี หก โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถนำไปเล่นได้เลยครับผม มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ